ช็อกซันนี่ยูโฟร์เสียชีวิตแล้ว นิคยูโฟร์แจ้งข่าวเศร้ายังไม่ทราบรายละเอียด นับว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงหลังนิคยูโฟร์อดีตนักร้องบอยแบนด์ดัง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแจ้งข่าวเศร้าว่าซันนี่ยูโฟร์เสียชีวิตแล้วที่ห้องพักในคอนโดค่ะ โดยนิคยูโฟร์โพสต์ข้อความว่าซันนี่ยูโฟร์เสียแล้วนะครับ รายละเอียดตอนนี้ยังไม่ทราบอะไรมาก ทราบแค่ว่าช็อกในห้องที่คอนโด ยังไงจะแจ้งความคืบหน้าให้เพื่อนๆทราบกันอีกทีครับ สำหรับวงยูโฟเป็นกลุ่มบอยแบนด์ศิลปินไทยหนุ่มหล่อผมยาวทั้งหมด 4 คน จากค่ายคีตา ENTERTAINMENT มีสมาชิกคือนิก ซันนี่ เคน เบียร์ โดยถือเป็นบอยแบนด์วงแรกๆของวงการดนตรีไทยที่มีเพลงฮิตมากมาย อาทิ ไม่ได้คิด ที่รักของคนอื่น กอดเธอไว้ ซึ่งถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคนั้นด้วยล่ะค่ะ